สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะวันนี้แหม่มพาคุณผู้ชมมาชมบ้านหลังใหญ่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เนื้อที่ดินนะคะ สี่ไร่หนึ่งงาน สี่จุดสาม ตารางวาวิวอ่างเก็บน้ำนะคะ หน้ากว้างติดอ่างเก็บน้ำประมาณ สองร้อย กว่าเมตรเลยนะคะ ที่คุณผู้ชมเห็นด้านหน้านี้นะคะ จะเป็นที่ดินที่ถมแล้วเรียบร้อยนะคะ ถมสูง เท่ากับ เขาเรียกว่าถมสูงแบบเสมอเสมอกันทั้งหมดแล้วนะคะคุณผู้ชมแต่ว่าจะมีบ่อน้ำอยู่อีกหนึ่งบ่อนะคะ คุณผู้ชมสนใจบ้านพร้อมที่ดินทำเลดีนะคะ ติดถนนสาธารณประโยชน์ ติดอ่างเก็บน้ำแบบนี้นะคะ สวยราคาถูกน้ำไม่เคยท่วมเลยนะคะ ติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด แอดไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สาม แปด สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด แปด ติดตามเพจ Facebook ของเราชื่อเพจว่าขายที่ดินและอสังหาทุกชนิด ช่อง YouTube ชื่อช่องว่า เอ็น ดับเบิลยู Real Estate เจ็ดแปด นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ